It's a revolution, and we'll make it out alive. It's a revolution.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษา แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive in Positive way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักประจำเดือนมกราคมของเพื่อนๆชาวราศีมังกรนะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่ค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าความรักของเพื่อนๆคนโสดคนมีคนคุยหรือมีแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เราจะเริ่มต้นจาก section แรกคือคนโสดและ section ที่ สอง คือคนที่ dating หรือว่ามี relationship อยู่นะคะ ไปเลือกฟังเอานะคะ ชอบแบบไหนรักแบบไหนเลือกฟังได้เลยค่ะ และอยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading นะคะ ดังนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันการขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใดๆก็ตามนะคะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆเลยนะคะ ที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จค่ะ so if you are ready นะคะ let's get started ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนโสดนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ เรามาดูพลังงานดีกว่าว่าในเดือนมกราคมนะปีหน้าฟ้าใหม่ ความรักจะเป็นยังไงนะคะ เริ่มต้นจาก The Fool นะคะ King of Wands แล้วก็ X of Swords นะคะ ต้องบอกเลยว่าโสดยังไงก็อาจจะโสดแบบนั้นอยู่ เพราะว่าในช่วงต้นปีนะคะ เดือนมกราคมเนี่ยจะเป็นเดือนที่เหมาะสำหรับการทำงานนะคะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ start journey ใหม่ๆ หรือว่าการพัฒนาตนเองหรือว่าเปลี่ยนตัวเองนะคะ เพื่อเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วก็ดึงดูดความรักนะคะที่เข้ามาในชีวิต ลักษณะจะเป็น เป็นเชิงแนวแบบว่า ต้นปีเดือนมกราจะเป็นแนวแบบ ชิลๆ แล้วก็บางคนคิดอยากจะพัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมก็ต้องพูดเลยว่าจะมีคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะ อาจจะเข้ามาผ่านการทำงาน เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นเจ้านายนะคะ หรือว่าเป็นผู้ชายราศีธาตุไฟ ผู้ชายผิวคล้ำนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ก็จะเข้ามาในลักษณะของงานเนาะ เพื่อนร่วมชั้นอะไรก็ตามเนี่ย ถามว่าสานสัมพันธ์ได้ไหม ควีนเห็นมีการพูดคุยเกิดขึ้นนะคะ นั่นหมายความว่าถ้าคุณต้องการที่จะสานสัมพันธ์กับบุคคลเหล่านี้ที่เข้ามาในชีวิตก็คือคุยได้ทับทำได้ทักได้เอ่อมีแบบบทจีบบทอ่อยได้ ได้ตามสบายเลยค่ะ ชิลๆค่ะ แต่ยังไม่ได้เป็นเดือนที่ settle down กับใครสักคนเลยนะคะ จะเป็นเดือนในการ ชิลๆ ออกเดินทางออกท่องเที่ยวหรือตามหาตัวตนเสียมากกว่านะคะ ลักษณะจะกลับมาโฟกัสที่ตัวเองมากกว่าจะเป็นเรื่องของความรักนะคะ ก็เลยมองว่าความรักในช่วงเดือนมกราคมของคุณนะจะเป็นแนวแบบไปเรื่อยๆเนาะอื ชิวๆชิวๆมีคนเข้ามาคุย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 มามาหายหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าเพิ่งไปจริงจังในเรื่องของความรักในเดือนมกราคมนะคะ เพราะว่าเดือนมกราคมเนี่ยจะเป็นเดือนที่เหมาะกับการพัฒนาตัวเอง แล้วก็พัฒนาเป้าหมายของเรา สร้าง resolution ที่คุณอยากจะทำหรือว่ามี goal อะไรของคุณประมาณเนี่ยเป็นเดือนที่โฟกัสกับตัวเองมากกว่าเรื่องของความรักค่ะ ดังนั้นถ้าโสดอยู่ก็โสดต่อไป แต่โสดแบบมีคุณค่า โสดแบบพัฒนาตัวเอง โสดแบบโสดแบบมีคนคุยกรุบกริบแต่ว่ายังไม่ได้จริงจังอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันเนาะเพราะว่าบางทีถ้าเรายังไม่ได้ดีพอเอ่อยังไม่ได้พัฒนาตัวเองอย่างเต็มที่ยังทำเป้าหมายไม่สำเร็จเนี่ยการมีความรักอาจจะเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวสำหรับบางคน โดยเฉพาะคนที่ถ้ามีความรักแล้วจะไปโฟกัสที่เรื่องนั้นมากๆอะไรเงี้ยก็จะทำให้คุณสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองได้นะคะ ดังนั้นเนี่ย กลับมาโฟกัสตัวเองแล้วรอคนที่ใช่ก็ช้อปปิ้งไปเรื่อยๆบนทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ของคุณไปก่อนนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่โลกสวยดีกว่านะ ว่าไพ่โลกสวยของควีนมีอะไรอยากจะบอกนะคะ ถ้าใครชื่อเรื่องส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หลังไมค์มาคุยได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะอ่าไหนดูซิว่าไพ่ความรักนะ ของควีนมีอะไรอยากจะบอกคุณบ้าง ไหนดูซิ You deserve love ค่ะ You are lovable นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะยังไม่มีแฟนจะยังเป็นคนโสดนะคะ แต่อยากให้คุณรู้ไว้เลยว่าคุณคู่ควรกับความรักและมีความรักที่รอคอยคุณอยู่ เพียงแต่ว่าความรักเนี่ยมันจะมาในช่วงจังหวะที่มันเหมาะสมคำว่าเหมาะสมคือคุณพัฒนาตัวเองได้ดีแล้ว คุณกำจัดนิสัยบางอย่าง ปมปัญหาบางอย่างที่ฉุดรั้งไม่ให้คุณเนี่ยได้เจอกับความรัก คุณจัดการมันค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าคุณจะได้เจอกับคนคนนี้นะคะ Keep an open mind ค่ะ Your soulmate may differ from your usual type and expectation นะคะ and the next one เลยก็คือ worth waiting for ค่ะ Divine timing is at work in your love life นะคะควีนมองว่า แม้คนที่ใช่จะยังไม่ได้เข้ามาในเดือนมกราคมนะคะ แต่มันก็เป็นเดือนที่คุณสามารถช้อปปิ้งช้อปปิ้งนะ ลองเปิดใจคุยกับคนใหม่ๆที่เข้ามาเพื่อบริหารเสน่ห์นะคะ เพื่อฝึกพัฒนาตัวเองหรือเพื่อเป็นแรงผลักดันกระตุ้นให้คุณได้รู้ว่าคุณคู่ควรกับความรัก หรือไม่ว่าจะเป็นเหตุผลใดก็ตาม คุณไม่ควรจะปิดใจกับคนที่เข้ามาในช่วงนี้ แต่ในท้ายที่สุดแล้ว คุณคู่ควรกับความรัก และมันคุ้มค่ากับการรอคอยค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ คนโสดมังกรไม่ได้ขึ้นคานแน่นอน ยังไงก็ได้มีหลัวเป็นตัวเป็นตน เพียงแต่ว่าหลัวจะมาในช่วงเวลาที่เหมาะสม และช่วงเวลาที่เหมาะสมเกิดจากที่คุณเรียนรู้จากการพัฒนาตัวเองให้ดีนะคะ อ่า แล้วก็การจัดการตัวเองให้ดี การรู้จักตัวเองมากขึ้นแล้วหลัวจะมาเชื่อเลย worth waiting for แน่นอนนะคะ because you deserve love ค่ะ ก่อนจากการอย่างแท้จริงนะคะ เรามาดูไพ่อาหารเสริมดวงในเดือนมกราคมกันนะคะ อาหารที่คุณควรทานค่ะ เอ๊ะอาหารที่คุณควรงดทานก่อนนะคะ จะเป็น อันนี้ อันนี้จะเป็น ขนมปังชีสนะคะ งดทานในเดือนมกราคมค่ะ แต่สิ่งที่คุณควรทานนะคะ จะเป็นสปาเกตตี้และราเมงหรือว่าก๋วยเตี๋ยวนะคะสองอย่างนี้จะเสริมดวงของคุณให้เป๊ะปังดังเฟอร์ในเดือนนี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่มาดูควีนหวังว่าจะสร้างพลังงานบวกให้คุณนะคะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาการส่วนตัวอยากให้โค้ชประกันส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะหลังไมค์มาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you all in the next clip video ค่ะ Bye สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีมังกรนะคะ คนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนหรือคนที่มี relationship นะคะ in a relationship ไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือไม่เป็นแฟนหรืออะไรก็ตามก็เป็น relationship แบบ undefined เนาะ อธิบายไม่ได้ว่าเป็นอะไรกันนะคะ เริ่มต้นจากพลังงานของคุณนะคะ สิ่งที่คุณต้องการในความสัมพันธ์ สิ่งที่เขาต้องการในความสัมพันธ์ และก็แนวโน้มความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ ในช่วงนี้เราก็จะไปกันแบบเร็วๆนิดนึงเพราะว่ามีอีก สิบเอ็ด คลิปที่รออยู่ <laughs> แล้วก็ควีนเริ่มทำไม่ทันและคิวก็เยอะมากนะ แต่ควีนก็อยากจะให้ทุกคนได้ดูเออดูดวงความรักราศีกันว่าเป็นยังไงรายเดือนอะไรเงี้ย ตั้งปณิธานกับตัวเองไปแล้วว่าต้องทำดังนั้นควีนจะทำไงก็ได้ให้ควีนต้องทำให้ได้นะคะอาอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนคลิปกันก่อนเนาะ แต่ก็คิดว่าจะสร้างพลังงานบวกให้กับคุณค่ะอ่ะ Page of Cups นะคะ Page of Cups นะคะขึ้นมาคือพลังงานของคุณเป็นตัวคุณนะ ก็คือเหมือนจริงๆ คุณต้องการความสัมพันธ์ไหมก็ต้องการนะ แต่มันเหมือนเลยจุดนั้นไปแล้วอะเลยจุดแบบได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแนวแบบปงๆแนว แนวเหมือนกับว่าแค่มีกันและกันแค่เขาสม่ำเสมอก็พอแล้ว จริง ๆ คุณชอบเขาและคุณรู้สึกว่าคุณต้องการให้เขาชอบคุณกลับด้วย แล้วก็อยากที่จะนัดเจอกันไปเที่ยวกัน แล้วก็ไปกินข้าวด้วยกัน บางคนเนี่ยอาจจะเดทอยู่กับชาวต่างชาตินะคะ หรือว่าคนระยะไกลที่นัดกันแล้วก็ไม่ได้เจอนะคะ ปิดประเทศอะไรอย่างเงี้ยโควิดระบาดนะ เราต้องช่วยกันทำบุญไล่โควิดกัน <laughs> ที่ก็คือเหมือนเหมือนกับแนวแบบ คุณอยากจะ spend time กับเขา อยากจะใช้เวลาร่วมกับเขา แต่เหมือนเขาอะค่ะ บางทีก็มีความรู้สึกที่ไม่ชัดเจนกับคุณ แล้วก็มีความรู้สึกแบบโลกส่วนตัวสูงบ้างมาหมายหายบ้าง ซึ่งก็ทำให้คุณเกิด question อยู่ในหัวว่า เฮ้ยจริง ๆ แล้ว what does he want from me นะคะ คุณเขาต้องการอะไรจากคุณกันแน่ คุณก็มี question เหล่านั้นนะ ทีนี้เนี่ยคือรู้สึกว่าบางคนเนี่ยอยากจะนัดเขาไปร้านกาแฟไปกินกาแฟด้วยกันด้วยนะคะ หรือว่าไปดินเนอร์ทานอาหารด้วยกันนั่นคือความฝันของคุณ และคุณอยากให้มันเกิดขึ้นในเดือนนี้นะเดือนมกราและควีนก็รู้สึกว่าบางคนเนี่ยอยากจะได้ข้อความจากเขาข้อความน่ารักน่ารัก เพราะว่าเขาเงียบหายไปนานเกินไปนะคะ ทีนี้เรามาดูฝั่งเขากันค่ะว่าเขาเป็นยังไง ตัวคุณอะถามว่าต้องการความสัมพันธ์ไหมใช่ฉันต้องการความสัมพันธ์แต่ แต่เหมือนกับคุณก็ดูไปเรื่อยๆได้ ดูเหมือนปลงแล้วอะไม่ค่อยรีบแล้ว ดูไปแบบช้าๆ อะไรก็ได้อะขอแค่แบบให้เขาแบบสม่ำเสมอหรืออย่ามามาหายหายบ่อยนัก ให้คุณหวั่นหัวใจ แต่พอเป็นฝั่งเขาเนี่ยเหมือนควีนต้องบอกเลยว่าตัวเขาอะค่ะ ค่อนข้างสับสน ฟุ้งซ่านแล้วก็ไม่รู้ว่าฉันต้องการอะไรกันแน่ คือเขาอาจจะมีหลายอย่างที่โฟกัส คือตรงเนี้ยไม่ได้หมายความว่าเขาคุยหลายคน แต่อาจจะคุยหลายคนก็ได้นะสำหรับคนที่status ไม่ชัดเจน เขาอาจจะเป็นพ่อหนุ่มทรงเสน่ห์นะ บางคนใส่แว่นด้วย แล้วก็ดูดูเหมือนจะ nerd nerd แต่ที่จริงก็คือมันไม่เนิร์ดอย่างที่คิด มันก็มีความร้ายอยู่ในตัวของมันอยู่ <laughs> ควีนก็จะบอกว่าเออตัวเขาอะค่ะ ก็มีความฟุ้งซ่านแล้วก็สับสน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อไปในความสัมพันธ์ ถามว่าเขาต้องการอะไร มีความต้องการมากมายที่อยู่ในหัวของเขา ไม่ว่าจะเป็นต้องการชื่อเสียงเงินทอง ต้องการที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต ต้องการที่จะลองคุยกับคนอื่นๆอยู่ คือมันมีความต้องการมากมายอยู่ในหัว และควีนรู้สึกว่าตอนนี้จิตเขาอะโฟกัสอยู่หลายเรื่องมาก แบบวินาทีแรกอาจจะโฟกัสเรื่องของคุณ วินาทีถัดไปอาจจะไปเล่นเกมของเขา หรือว่าวิธีถัดไปนู้นอาจจะไปคิดเรื่องงานเรื่องเงินอะไรเงี้ย ดูเป็นคนฟุ้งซ่านแล้วก็ช่างมโน บางคนเนี่ยเดทอยู่กับชาวราศีธาตุน้ำด้วยนะคะ ก็จะมีอารมณ์อ่อนไหวง่าย คือถามว่า เอ้ย แล้วเขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์ล่ะ คำตอบก็คือเขาก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์ แต่เขาก็รู้ว่าเขาอยากมีคุณอยู่ ดังนั้นในเดือนนี้เนี่ยควีนก็เลยรู้สึกว่าเขาจะมีพฤติกรรมมามาหายหาย หรือเขาอาจจะมามาแบบมาแรง <laughs> แล้วก็ถอยกลับไป แล้วก็มาแรงอีกก็ทำให้คุณแบบงงๆ แต่ควีนอยากให้คุณเนี่ยมั่นคงกับตัวเอง มั่นคงในความรู้สึกอะไรเงี้ยค่ะ คุณจะได้ไม่ไหลไปตามอารมณ์เขามาก พอไหลไปตามอารมณ์เขามากเนี่ย เดี๋ยวคุณจะแบบ เดี๋ยวคุณจะเครียดนะ เพราะว่าเขาจะมีพฤติกรรมมามาหายหาย และควีนมองว่าในมกราคมก็จะเป็นเช่นนี้ เขายังไม่ได้ต้องการ relationship ค่ะ เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าเขาพร้อมสำหรับ relationship ไหม จากที่ควีนรู้สึกนะ เขารู้สึกว่าตัวเขายังดูแลไม่ได้เลยแล้ว <laughs> ตัวเขาอะยังดูแลตัวเองไม่ได้เลย แล้วเขารู้สึกว่าเขามี self doubt เขารู้สึกเขาไม่ไม่ดีพอที่จะดูแลใครสักคนนะคะ หรือ เขา อาจจะไม่ได้คิดว่าตัวเองดีพอ แต่เขาคิดว่าตัวเองยังไม่พร้อม อาจจะเพราะว่ามีเรื่องหลายอย่างที่ต้องโฟกัสงานเงินความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะทีนี้แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในเดือนนี้ล่ะ เดือนมกราจะเป็นยังไง มีโอกาสได้เจอกันนะคะ มีโอกาสได้คุยกัน มีโอกาสที่เขาจะส่งข้อความมาแบบไม่ทันได้ตั้งตัว และในเดือนมกราคมคุณและเขานะคะ จะคุยกันบ่อยขึ้นนะคะ ใกล้ชิดกันบ่อยขึ้นนะ ได้ไปเที่ยวกันสำหรับบางคน แล้วก็เห็นมีการเดินทางข้ามจังหวัดหรือข้ามประเทศเกิดขึ้นด้วย เช่นบางคนเนี่ยเดทอยู่กับชาวต่างชาติ คุณอาจจะขอวีซ่าไปหาเขาหรือเขาบินมาหาคุณก็ได้ แล้วก็มาดูกันเนาะว่าเป็นยังไง แต่เอาเป็นว่าความสัมพันธ์ในเดือนมกราคมค่ะ จะไปได้เร็วขึ้น เออ ถึงแม้จะมามาหายหาย แต่เขาจะเผยความรู้สึกมากขึ้น แล้วเขาก็จะเริ่มชัดเจนมากขึ้นว่าเขาต้องการอะไร มันจะเร็วแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ทุกอย่างมันจะแบบวุบวับวุบวับอะไรอย่างเงี้ยนะ ทุกอย่างมันจะเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้าง positive นะคะ มองว่าความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อได้เรื่อยๆ ขอแค่อย่าเครียดอย่ากังวล แล้วก็ let it go let it flow ค่ะ จงเป็นเอลซ่าค่ะ let it go let it go can't hold it down anymore นะจ๊ะ เอาละค่ะ ทีนี้ก่อนจากกันนะคะ เรามาดูไพ่โลกสวยของควีนค่ะ เพราะไพ่โลกสวยของควีนมีอะไรอยากจะบอกนะคะ ถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หลังไมค์มาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ไหนมาดูซิว่า เขา <laughs> และคุณคำแนะนำนะคะ จะเป็นยังไง ในเดือนมกราคม Healing Family Issue ค่ะ Your love life benefit as you forgive your parents นะคะ บางคนอาจจะเป็นคนที่มีปมปัญหากับครอบครัว หรือว่ามีการทะเลาะกันกับคนในครอบครัว หรือตัวเขานะคะ เป็นคนที่มี มี ความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ไม่ดี คือเอาเป็นว่ามันมันมีเรื่องของครอบครัวมาเกี่ยวข้องด้วย และเรื่องของครอบครัวนี่แหละเอฟเฟกต์กับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คุณอาจจะงงว่ามันเอฟเฟกต์ยังไง แต่การกระทำของคนในครอบครัว หรือว่าการถูกเลี้ยงดูมาเนี่ย มันส่งผลให้คุณเติบโตมาเป็นคน อีกแบบนึง หรือเติบโตมาเป็นคนแบบนี้แบบนี้ ลองให้อภัยคนในครอบครัวดูนะคะ ก้าวข้ามผ่านความกลัวความเจ็บปวดของคุณให้ได้แล้วความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้นควีนยกตัวอย่างอย่างมีน้องมาโค้ชกับควีนอย่างเงี้ยเขามาในประเด็นที่ว่าผู้ชายชอบมามาหายหายแฟนเขา แล้วเขาก็รู้สึกแบบไม่ชอบแล้วก็ขี้ระแวงวิตกกังวล panic อะไรอย่างเงี้ยนะ พอโค้ชกันไปจบกลายเป็นว่า มันเป็นเรื่องที่เกิดจากปมในครอบครัวที่ทำให้เขากลัวการสูญเสีย เพราะว่าคุณพ่อเคยทิ้งเขาไปอะไรเงี้ยเขาก็กลัวว่าผู้ชายคนเนี้ยแฟนเขาจะทิ้งเหมือนจะทิ้งเขาเหมือนที่คุณพ่อทิ้งเขาไปนะคะ เออสุดท้ายพอโค้ชจบปลดล็อกนะเขาให้อภัยคุณพ่อได้เขาให้อภัยคนในครอบครัวได้เขารักคนในครอบครัวได้เขาก็รักแฟนเขาได้แล้วตอนเนี้ยเขาว่าแฟนก็มีความสัมพันธ์ที่ดีมากนะคะ เห็นไหมว่ามันเชื่อมโยงกันบางทีการที่คุณกลัวว่าเขาจะมามาหายหายหรือกลัวถูกทิ้งอะมันอาจจะเกิดจากเรื่องราวของคนในครอบครัวหรือว่าอดีตปมปัญหาของคุณที่เกิดในเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามมันสำคัญมากๆที่คุณจะต้องแก้ไขมัน แก้ไขยังไงมาหาควีนได้ แต่ถ้าคุณจะลองพยายามด้วยตัวเองก็ได้แต่มันอาจจะช้า แล้วยิ่งมันช้ามันเสียเวลาชีวิตคุณนะคะ มาให้ผู้เชี่ยวชาญนะ ช่วยจัดการจะดีกว่านะคะ Deception ค่ะ Someone is wearing a false self mask in the relationship นะคะ แล้วก็ Express your love ค่ะ Go ahead and make the romance scatter นะคะ ควีนรู้สึกได้เลยว่า ไม่คุณก็เขานะคะกำลังปิดบังความรู้สึกอยู่หรือทั้งคุณและเขาเลย ไม่ค่อยเผยความรู้สึก อาจจะเป็นตัวเขาที่ไม่กล้าที่จะเผยความรู้สึกที่แท้จริง เพราะกลัวการผูกมัด เพราะฉันยังไม่รู้จะเริ่มต้นอะไรยังไง เอาเป็นว่าคุณมีความมั่นคงแล้วก็เผยให้เขารู้ว่าคุณจริงใจและจริงจังกับเขานะคะ มันอาจจะช่วยให้เขาเนี่ย กล้าก้าวข้ามผ่านความสับสนและความกลัวได้มากขึ้นค่ะ สิ่งสำคัญในสามอ่ะสิ่งสำคัญในเดือนนี้นะคะ ที่ไพ่อยากจะให้ทำก็คือไปจัดการ heal family issue ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรกับคนในครอบครัวจัดการมันซะ สอง ถ้าเกิดสวมหน้ากากเขาห่างกันอยู่ หรือว่าปิดบังความรู้สึกอยู่ อยากจะให้ลองเผยความรู้สึกออกมา ลองพูดคุยกันตรงๆดู ไม่แน่เรื่องราวอาจจะดีขึ้นนะคะ ทีนี้อันนี้มันเป็นแบบคำแนะนำแบบ general ถ้าคุณอยากได้คำแนะนำแบบจริงๆเนี่ยที่เป็นของคุณเลยแล้วมันไม่พลาด <laughs> ให้มันเป็นของคุณและคุณได้สมหวังกับคนนี้เลยจริงๆเนี่ยหลังไมค์มาพูดคุยมาปรึกษาเป็นการส่วนตัวได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโค้ชการดูดวงการเปลี่ยนเบอร์เนี่ยให้คำแนะนำได้หมดเลยนะคะ ยินดีมากๆเลยนะอ่ะสุดท้ายแล้วก็คือสวมหน้ากากเขาห่างกันไปเนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรมีแต่จะอึดอัดใจกันเปล่าๆดีที่สุดนะคะที่จะกล้าเปิดเผยและยอมรับความรู้สึกของตัวเอง ยอมรับความรู้สึกของกันและกัน แล้วความสัมพันธ์มันจะไปได้ไกลมากขึ้นนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ ก่อนจากกันอย่างแท้จริงมาดูอาหารที่คุณควรทานและงดทานนะคะ เริ่มต้นจากอาหารที่คุณควรงดทานนะคะ จะเป็นอันนี้นะ อันนี้ก็คือ น้องน้องขนมปังชีสนะคะ งดทานก่อนค่ะ แต่สิ่งที่คุณควรทานนะคะ จะเป็นสปาเกตตี้และราเมงก๋วยเตี๋ยวนะคะสองอย่างนี้จะช่วยเสริมดวงของคุณให้เป๊ะปังดังเวอร์ในช่วงนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you all in the next clip video นะคะ Bye.